สวัสดีค่ะ สวัสดีเด็กๆนะคะ เรามาต่อกันในคลิปที่2นะคะเด็กๆเราจะยังอยู่ในเรื่องการคูณค่ะ แต่เป็นการคูณของจำนวน2หลักกับจำนวน2หลักโดยการตั้งคูณ และมีตัวทดด้วยนะคะพร้อมแล้วก็ไปฟังไปเริ่มทำกันเลยนะคะ เด็กๆไม่ยากค่ะ เด็กๆตั้งใจดูนะคะมาดู 86 คูณ 92 ค่ะ เราเอา 2 ไปคูณกับ 6 ก่อน 2 6 12 ใส่ 2 ทด 1 ตรงนี้ค่ะ ทดหลักต่อไปที่เราจะคูณนะคะ ค่ะ 8 2 2 8 16 บวกตัวทด 1 เป็น 17 ค่ะ บวกแล้วเราตัดทิ้งแบบนี้ก็ได้นะคะ ต่อไปบรรทัดที่ 2 ค่ะ เติม 0 ลงไปก่อนค่ะ เขาเติมให้เราแล้วนะคะ 9 6 ค่ะ 9 6 54 ใส่ 4 ทด 5 นะคะ ต่อไป 9 8 72 72 บวก 5 เป็น 77 นี่เขาเติมให้เราลงไปแล้วนะคะ เด็กๆ ง่ายมากๆเลย ต่อไปเราก็นำ2ตัวนี้มาทำยังไงกันเอ่ย มาบวกกันนะคะ2บวก0ได้ 2 7บวก4 7 8 9 10 11 11 ใส่ 1 ทด 1 ค่ะ 7บวก1เป็น 8 บวกตัวทด 1 เป็น 9 แล้วก็ชัก 7 ลงมา ข้อนี้ตอบ 7,912 นะคะ เด็กๆมองเห็นอยู่ใช่ไหมลูกปากกาสีดำนะคะครูจะเขียนปากกาสีดำต่อไปข้อ 2 67คูณ73 ค่ะ 3 7 21 ใส่ 1 ทด 2 3 6 18 บวกตัวทด 2 เป็น 20 ตัดทิ้งก็ได้ถ้าเราบวกแล้วเป็น 20 นะคะต่อไปค่ะ เติม 0 ลงไปก่อนเสมอค่ะ 7คูณ7ค่ะ 7 7 49 ใส่ 9 9 มีให้แล้ว ทด 4 นะคะ ต่อไป 7 6 7 6 42 บวกตัวทด 4 เป็น 46 นะคะเสร็จแล้วเราก็นำมาบวกกันค่ะ ได้ 1 ได้ 9 ได้ 8 ได้ 4 ตอบ 4,891 นะคะง่ายๆนะคะเด็กๆต่อไปค่ะ ข้อ 3 กับข้อ 4 มาดูข้อ 3 95 คูณ 63 ค่ะ เอา 3 คูณ 5 ก่อน 3 5 15 ใส่ 5 ทด 1 ต่อไป 3 9 27 บวกตัวทด 1 เป็น 28 แบบนี้นะคะ ต่อไปค่ะ เติม 0 ก่อน เขาเติมให้เราแล้ว 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 ต่อไป 6 9 9 6 นะคะ 54 บวกทด 3 เป็น 57 เขาเติม 5 ให้แล้ว แล้วก็เติม 7 ลงไปแบบนี้นะคะ ต่อไปบวกกันค่ะ ได้ 5 8 7 9 ได้ 5,985 นะคะ ต่อไปค่ะ 34 คูณ 55 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 5 3 15 บวกตัวทด 2 เป็น 17 ค่ะ ตัดทิ้งไปเลย ต่อไปค่ะ เติม 0 ก่อนเสมอค่ะ 5 4 20 ใส่ 0 ทด 2 ต่อไปค่ะ 5 3 15 บวกตัวทด 2 เป็น 17 นะคะ แล้วเสร็จแล้วก็นำมาบวกกัน ได้ 1,870 นะคะ ต่อไป ข้อ 5 กับข้อ 6 23 คูณ 99 9 3 27 ใส่ 7 เอ้ย ขอโทษ ใส่ 7 ทด 2 ต่อไป 9 2 18 บวกตัวทด 2 เป็น 20 นะคะ ต่อไปใส่ 0 ก่อนเสมอ 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 9 2 18 บวกตัวทด 2 เป็น 20 แล้วก็นำ 2 ตัวนี้มาบวกกันค่ะ ได้ 2,277 ต่อไปข้อ 6 74 คูณ 93 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 3 7 21 บวกตัวทด 1 เป็น 22 ใส่ 0 ก่อนเสมอค่ะ 9 4 36 ใส่ 6 ทด 3 ต่อไป 9 7 63 บวกตัวทด 3 เป็น 66 บวกกันค่ะ 6,882 นะคะ ต่อไป เสร็จเรียบร้อยนะคะ เรามาดูหน้าต่อไปนะคะเด็กๆ ไหนใกล้เสร็จหรือยังใกล้แล้ว หน้าต่อไปค่ะเด็กๆเขียนแสดงวิธีทำเองนะคะ เดี๋ยวครูจะพาทำพร้อมแล้วเนาะ มาดูข้อ 1 94 คูณ 43 เด็กๆอย่าลืมขีดเส้นใต้ด้วยนะคะ 94 คูณ 43 ครูเอาปากกาสีนี้จะได้มองชัด 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 9 3 27 บวกตัวทด 1 เป็น 28 ตั้งให้ตรงหลักแบบนี้นะคะ ต่อไปเติม 0 ก่อนเสมอค่ะ 4 4 16 ใส่ 6 ทด 1 4 9 36 บวกตัวทด 1 เป็น 37 เสร็จแล้ว 2 ตัวนี้นำมาบวกกันค่ะ 8 บวก 6 ได้ 14 ใส่ 4 ทด 1 นะคะ 7 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 3 4 ได้ 4,042 นะคะ ต่อไป 29 คูณ 36 9 6 54 ใส่ 4 ทด 5 ต่อไป 6 2 12 บวกตัวทด 5 เป็น 17 ต่อใส่ 0 ก่อนเสมอ 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 3 2 6 บวกตัวทด 2 เป็น 8 บวกกันค่ะ 14 8 9 10 ได้ 1,044 แบบนี้นะคะ ต่อไป ข้อ 3 68 คูณ 35 8 5 40 ใส่ 0 ทด 4 6 5 30 บวกตัวทด 4 เป็น 34 ใส่ 0 ก่อนเสมอค่ะ 3 8 24 ใส่ 4 ทด 2 3 6 18 บวกตัวทด 2 เป็น 20 บวกกันค่ะ ได้ 2,380 นะคะ ต่อไปข้อ 4 53 คูณ 34 4 3 12 ใส่ 2 ทด 1 4 5 20 บวกตัวทด 1 เป็น 21 ใส่ 0 ลงไปก่อนค่ะ 3 3 9 3 5 15 บวกกัน ทด 1 1,802 นะคะ ต่อไป ข้อ 5 ข้อ 6 66 คูณ 54 4 6 24 ใส่ 4 ทด 2 4 6 24 บวกตัวทด 2 เป็น 26 เติม 0 ลงไปก่อนค่ะ 6 5 30 ใส่ 0 ทด 3 6 5 30 บวกตัวทด 3 เป็น 33 บวกกันค่ะ ได้ 3,564 นะคะ ต่อไป 79 คูณ 62 2 9 18 ใส่ 8 ทด 1 2 7 14 บวกตัวทด 1 เป็น 15 ใส่ 0 ลงไปก่อน 6 9 54 ใส่ 4 ทด 5 6 7 42 บวกตัวทด 5 เป็น 47 บวกกันค่ะ 4,898 นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ เรามาดูหน้าต่อไปหน้าสุดท้ายนะคะเด็กๆ เติมตัวเลขแสดงจำนวน มาดู มาดูข้อที่ 1 นะคะ อะไรเอ่ย ลงท้ายด้วย 2 คูณกับ 20 อะไร เดี๋ยวเราจะมาดูกัน เราจะมาทดลองตัวเลข ลองตัวเลขใส่ลงไปนะคะ มาดู 2 คูณอะไรได้ 6 ถ้าสมมุติว่าเราตอบ 3 2 คูณ 3 ใช่ไหมคะ ถ้า 2 คูณ 3 ได้ 6 แล้ว 3 คูณอะไรได้ 73 มันไม่ได้ใช่ไหมคะเด็กๆ มันเยอะเกินไปใช่ไหม งั้นเราก็ต้องเอา 2 คูณอะไรที่ลงท้ายด้วย 6 มีตัวทดก็ได้ ก็จะเป็น 2 8 คุณครูจะเติม 8 นะคะ 2 8 16 ใส่ 6 ทด 1 ต่อไปค่ะ 8 คูณจำนวนอะไรได้ 73 แล้วก็ต้องหา 8 คูณอะไรก็ได้ แล้วบวกตัวทด 1 ได้ 73 ก็จะต้องเป็น 8 9 ใช่ไหมคะ 8 9 72 บวกตัวทด 1 เป็น 73 บรรทัดนี้ถูกต้องนะคะ เติมถูกแล้วเนาะ ต่อไปเรามาทดสอบอีกซิ อะไรเอ่ย เติม 0 ลงไปก่อน คุณครูลืมโยง เรื่อง เดี๋ยวคุณครูหาก่อนนะคะ อย่างนี้เนาะ ต่อไปใส่0ลงไปก่อน 2 2 เป็น 0 ก่อน 2 2 เป็น 4 2 9 18 ถูกต้องนะคะ แล้วเราก็นำมาบวกกันนะคะ บวกกันได้ 6 7 ถูกต้อง 8 บวก 7 เป็น 15 ใส่ 5 ทด 1 บวก 1 บวกตัวทด 1 เป็น 2 แสดงว่าข้อนี้เราเติม 9 กับ 8 ถูกต้องนะคะ มาดูข้อต่อไปข้อที่ 2 5 อะไรคูณอะไรที่ลงท้ายด้วย 4 แล้วได้คำตอบลงท้ายด้วย 4 ก็ต้องเป็น 4 1 4 ใช่ไหมคะ ถ้าเอา 1 ลงไปเนี่ย 4คูณ5ได้ 20 ตรงนี้มันก็ไม่มี มันเยอะเกินไปใช่ไหมคะ งั้นคุณครูจะลองเอาเลข 6 นะคะเด็กๆ คุณครูจะเอาลองเลข 6 6 4 ได้ 24 นะคะ ใส่ 4 ทด 2 ต่อไป 4 5 20 บวกตัวทด 2 เป็น 22 เดี๋ยวลองกันเนาะ ต่อไปค่ะ ใส่ 0 ลง คุณครูจะใส่ 0 ลงไปก่อน ตรงนี้เขาให้ใส่ 0 ลงไปก่อน และอะไรคูณ 6 ลงท้ายด้วย 0 6 5 คุณครูจะเติม 5 6 5 ได้ 30 ใส่ 0 ทด 3 5 5 25 บวกตัวทด 3 เป็น 28 ทีนี้คุณครูจะลองมาบวกกัน 4 2 0 ทด 1 เป็น 3 โอเค ข้อนี้ได้คำตอบถูกต้องแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อที่ 3 อะไร 2 คูณกับ 6 อะไร ได้ลงท้ายด้วย 0 2 คูณอะไรดีคุณครูจะเอาเลข 5 นะคะ 2 5 เป็น 10 ใส่ 0 ทด 1 ค่ะ แล้ว 5 คูณอะไรอ่ะลูก 5 คูณอะไร เราบอกตัวทด 1 ลงท้ายด้วย 1 ตรงนี้ คุณครูจะเอาเลข 4 นะคะ 5 4 20 บวกตัวทด 1 เป็น 21 ถูกต้องนะคะ เมื่อเราได้คำตอบแล้วต่อไป อันนี้หาวิธีคูณเลย ใส่ 0 ลงไปก่อน 6 2 12 ใส่ 2 ทด 1 6 4 24 บวกตัวทด 1 เป็น 25เขามีเลข 5 ให้เราแล้ว ต่อไปเรานำมาบวกกันเลยค่ะ 0 3 5 บวก 2 เป็น 7 2 ก็ชักลงมาแบบนี้เป็นต้นนะคะ ต่อไปข้อ 4 2 อะไรคูณ 8 อะไรลงท้ายด้วย 8 เราก็ต้องมาหาเลขตัวหลังตรงเนี้ย อะไรเอ่ยที่มันคูณกันแล้วลงท้ายด้วย 8คุณครูจะเอาเลข 7 กับ 4 นะคะ 7 4 28 ใส่ 8 ทด 2 4 2 8 บวกตัวทด 2 เป็น 10แสดงว่าเราเอานำตัวเลขมาถูกทางแล้วนะคะเด็กๆ ต่อไปบรรทัดต่อไปใส่ 0 ก่อนเสมอ 8 7 56 ใส่ 6 เติมให้แล้ว ทด 5 8 2 16 บวกตัวทด 5 เป็น 21 นะคะ ต่อไปนำมาบวกกันค่ะ 8 6 2 ชัก 2 ลงมาตอบแบบนี้นะคะ ต่อไปข้อ 5 และข้อ 6 เติมเลขอะไรดี 9 คูณอะไรดีลงท้ายด้วย 1 ถ้า 9 1 เป็น 9 ก็ไม่ได้ 9 คูณ 9 นะคะ 9 9 81 ใส่ 1 ทด 8 ต่อไป 9 คูณอะไรเนี่ย บวกตัวทด 8 ได้ 60 กว่า คุณครูจะเอาเลข 6 นะคะ 9 6 54 บวกตัวทด 8 เป็น 62พอดีเลย เลข 6 เขาเติมให้แล้ว ต่อไปใส่ 0 ก่อนเสมอ 9 3 27 ใส่ 7 ทด 2 6 3 18 บวกตัวทด 2 เป็น 20และนำมาบวกกันค่ะ 1 9 6 2 ชักลงมาข้อนี้แสดงว่าเราเติมถูกต้องนะคะต่อไปมาดูข้อ 6 77 คูณอะไรลงท้ายด้วย 4 คุณครูจะเอาเลข 2 ก็แล้วกัน 7 2 14 ใส่ 4 ทด 1 7 2 14 บวกตัวทด 1 เป็น 15 นะคะ ต่อไปใส่ 0 ก่อนมีแล้ว อะไรคูณ 7 ลงท้ายด้วย 5 7 5 7 5 35 ใส่ 5 ทด 3 5 7 35 บวกตัวทด 3 เป็น 38นะคะ แล้วเรามาบวกกันค่ะ 5 บวก 5 ได้ 10 ใส่ 0 ทด 1 8 9 10 ใส่ 0 ทด 1 3 บวกตัวทด 1 เป็น 4ได้คำตอบแล้วแบบนี้นะคะข้อนี้ก็หน้านี้อาจจะยากนิดนึงนะคะเด็กๆ เราจะต้องนำตัวเลขเนี่ยแทนในหลายตัว ดูความน่าจะเป็นของแต่ละช่องนะคะ ว่าเขากำหนดมาให้เราแล้วว่าเนี่ยช่องนี้ตอบแบบนี้เราต้องเติมตัวเลขไหนนะคะสำหรับวันนี้นะคะ รายวิชาคณิตศาสตร์ค่ะหมดเวลาลงไปแล้ว ยังไงคุณครูก็ฝากเด็กๆหมั่นทบทวนความรู้ด้วยนะคะสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ